โมเมนต์น่ารักแพทณปภาขี่หลังนายณภัทรกำลังอยู่ในช่วง in love ก็ต้องบอกเลยว่าในตอนนี้ชีวิตรักก็กำลังเป็นสีชมพูเลยจ้าสำหรับแพทณปภาดาราสาวชื่อดัง หลังจากที่ตำรวจหนุ่มหน้าหล่อเดินหน้าจีบสำเร็จ ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหลังจากที่เปิดตัวคบหากันก็มีโมเมนต์มาฝากให้แฟนคลับได้ติดตามกันอยู่ตลอด ซึ่งจะเห็นได้ว่าเวลาไปเที่ยวไหนก็มักจะพาน้องเรซซิ่งไปด้วย เปรียบเสมือนเป็นครอบครัวเลย และแน่นอนว่าก่อนหน้านี้หลายคนก็จะผิดหวังกันไปแล้ว เมื่อทางด้านสาวแพทได้ออกมาโพสต์ข้อความโสดหลังจากที่มีรูปคู่ออกมาในวันลอยกระทง และในเวลาต่อมาก็มีการปรับความเข้าใจกัน และเปิดตัวคบหากันในที่สุด และในวันนี้ก็มีภาพล่าสุดมาฝากกันค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามีความหวานเกินคำบรรยายเลยจ้า